ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่าน ก็ test ระบบเนาะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ไป ตรงนู้นน่าจะไม่ค่อยมีคนละมั้ง แต่ยังไงก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ก็มาฟาร์มเวลกันอีกเช่นเดิม <laughs> ตรงนี้แม่งยิ่งใกล้คน <laughs> ไป เก็บฟาร์มต่อไม่รู้จะ1,200มานะวันนี้ อยาก1,200แล้ว โหแล้วมอนแม่งห่างกว่าตรงนู้นดิ ห่างกว่าเยอะเลย นึกว่าจะลากง่ายกว่านี้ เอ๊ะ เอ๊ะ ต่อยอัดยับยับ เอ๊ะมันจะมีตรงไหนอ๋อตรงนี้เรามาเก็บแล้ว ตรงนี้2ตัว ยิง พบกันคนละครึ่งทาง เอ้ยทำไม มันต่อยแล้วมันวิ่งหางหลังอ๋อน่าจะเป็น skill ละมั้ง มันละมั้ง เจ็บเจ็บเจ็บ วันนี้มาแบบชิวๆหน่อยนะเพราะว่า ปวดหัวนิดๆเพิ่งอัดคลิปเสร็จไป อัดคลิปตัดคลิปเพิ่งลงช่องเรียบร้อย เจ็บเจ็บ เป็นหนึ่ง แล้วตัวรับ quest กับตัวมอนนี่คือโคตรห่าง ไม่รู้มันจะห่างไปไหน เราก็ต้องค่อยๆแบบตะล่อมไปทีละตัวที่เกียจลากอะลากมันเดินไกลเกิน มอนมันเดินไกลเกิน เอ้ยมอนไม่โดนเฉย เดี๋ยว พบกันครึ่งทาง พบกันครึ่งทาง เจ็บ ต่อยเตะเตะต่อย เจ็บเจ็บ นี่เนี่ย เออยังไม่เคยลองวัดระยะเลยว่ามันไกลขนาดไหน เดี๋ยวลอง ดูดิ โอ้โหระยะอย่างสั้น โคตรสั้นเลย พุ่งก็สั้นสั้น นี่เนี่ย ยิง เฮ้ยมันวิ่งได้ว่ะตัวนี้ โคตรสุด เฮ้ยเฮ้ยมีลงน้ำว่ะไอ้ตัวนี้นี่เนี่ย อ้าวทำไมขาดสองตัววะเอ๊ะ แปลกจังเลย ปกติน่าจะครบแล้วนะเออ5,500,000อะไรงั้นหรือ นี่เนี่ยหญิงเรียกแขก เอ้ย สวัสดีครับโมมาด ดีจ้าวันนี้มาสายนิดนึงพอดีอัดคลิปแล้วก็ตัดคลิป แล้วรู้สึกปวดหัวนิดหน่อย นี่ก็มาแบบแนวชิวๆหน่อยเนาะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ นี่เนี่ย ตบตบ ตบไปเรื่อยๆ ต้องวนวะ <laughs> อ๋อมันวนทางนี้โอเค เรียกมาเรียกแขก เรียกแขก เฮ้ยมันพุ่งหลังไว้พวกนี้ เออ จะพุ่งหลังทำไมล่ะ ฉันจะไปถึง1,200นะวันนี้70เวล แต่เมื่อวานก็เกือบ100เวลอยู่นะ ขาดประมาณเอ้ยเมื่อวานประมาณ80เวล ถ้าคูณ2ก็จะไวขึ้นนั่นแหละ วนวน นี่เนี่ย วนแล้วเรียกแขก X ทำไมไม่มากับเพื่อนเอ้ามันหลบอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันบิงได้โคตรสุด นี่เนี่ย ค่อยๆต่อยค่อยๆตี เฮ้ยฟาร์มแป๊บเดียว mastery จะ200อะไรเนี่ย200แล้วเดี๋ยวนี้ ไวจัด จึ๊บ ต้องค่อยๆตะล่อมบินไปตะล่อมบินตะล่อมเดิน นี่เนี่ย รู้สึกยิ่งวอนเวลสูง mastery มันยิ่งอัพเวลง่ายนะ ง่ายแบบง่ายเวอร์เลย อัพทีนี้แบบประมาณ2ใน3ประมาณ1ใน3ของหลอด ยิง เอ้ย ตายซะพวกแกเนี่ย แล้วมาเป็น XP ให้ฉัน นี่เนี่ย อันนี้ก็อยู่แบบสบายๆไปเนาะเพราะรู้สึก ปวดหัวมากเลยถ้าแบบเปิดล็อกมานี่ อ้วกแน่เลย <laughs> จึ๊บต่อยเตะเตะต่อยต่อยเตะนี่เนี่ย นี่ไปทีหนึ่ง แต่ต่อยทีละตัวมันไม่ใช้ skill นะพวกนี้ เออแปลกเลยเว้ย นี่เนี่ย สวัสดีครับเชลซี ดีจ้าวันนี้มาสายหน่อย <laughs> แอบไปอัดคลิปมา อัดคลิปมาแล้วก็กว่าจะตัดเสร็จกว่าจะลง คือแบบพออัดเสร็จแบบรู้สึกปวดหัวเลยอะเออ ว่าจะไม่มาแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ขอสักหน่อยเถอะ ขอสักหน่อยเถอะ My love is โอ้โหแม่ง ยืดซะ เปลี่ยนเป็นคนละ feel มาตเตอรี่200ไม่ค่อยแรงเลยอะ เสียเสียดาย มันแรงแหละแต่แบบมันไม่ว้าวอะ ไม่ว้าวเท่าไหร่ cooldown นานด้วย skill สองดูดีกว่าเลย นี่เนี่ย ดูด แล้วแบบเวลาเราอย่างเงี้ยเป้านิ่งเลยนะเนี่ยตีพลาด เฮ้ยไม่โดนเฉย แต่ทุบไปเรื่อยๆ วันนี้ก็อยู่แบบวันสบายๆไปเนาะ ขอแบบพูดน้อยๆ นี่เนี่ยดูด ดูดแล้วทุบ อ๋อ มันดูดแล้วมันทุบ มันเป็น3 3 1หรือ3 2ก็ได้ แล้วแต่ นี่เนี่ย นี่ทุบ อีก2ตัว ตรงนี้กับตรงนี้ อ่ะ มอนหาย นี่เนี่ย ช็อตไป เหมือนมันจะชาร์จได้นานกว่านี้นะ เหมือนจะชาร์จได้นานกว่านี้ ทุบทุบ ทุบให้หมด เออ นี่เนี่ย ช็อต เออ เรียบร้อย ไป สวัสดีครับ วันนี้มาในแบบชิวๆหน่อยนะ เพราะว่าปวดหัวจัด ไม่รู้เป็นไรอยู่ปวดหัวเฉยเลย อัดคลิปเสร็จปวดหัว นี่เนี่ยชาร์จ ช็อตแม่ม เหมือนไม่แรงเลย <laughs> skill เหมือนไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย ใครมาอะไรฉันเนี่ย ไม่รู้จัก 39อัดเลือดไป อะไร factory ระเบิด เอ้า มอนหาย พวกนี้ไม่ชอบ warp เอ้ย พวกนี้เป็นโรคอะไรเนี่ยชอบ warp ไหม ช็อต เออ ขึ้นไวกว่าตรงนู้นหน่อย ขึ้นไวกว่าตรงนู้นหน่อย จึ๊บ นี่เนี่ยทุบ ไล่ทุบทีละตัว ใครมายิงแสงใส่วะเนี่ย นี่เนี่ย เอ้าใครมายิงแสงเอ้าไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นี่ เอ้ยไอ้เต้เต้มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน ยิงแสง ว่างเนาะเราเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแกต้องให้ค่าทำขวัญฉันด้วยนะเป็น คูณสองครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกมาทุบฉันนะฮะ นี่ มาทำร้ายกันได้พวกนี้นี่ เดี๋ยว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  <laughs> ที่คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยนะจ๊ะที่เข้ามารับชมนะวันนี้ก็ อยู่ในวันเก็บเวลสบายๆโอ้ขอบคุณครับ เออ นี้สิแจ่ม อืมแป๊บนึง โอเคโอเค